LPH ครับ บริษัทโรงพยาบาลลาดพร้าวจำกัดมหาชนครับ เห็นในกรุ๊ปไลน์เขาคุยกันนะครับ โรงพยาบาลแหละเนาะ โรงพยาบาลเนาะนะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ LPH ครับ รายย่อยถือ 49% รายใหญ่เป็นบริษัทเนาะ บริษัทก็โห 4 บริษัทแล้วนะครับ มีธนาคารกสิกรไทยถืออยู่ด้วยนะ NDVR ก็ถือนะครับ แล้วก็เป็นบุคคลนะ นะครับ บริษัทแรกถือเยอะเลยนะครับ งบการเงิน LPH ครับ กำไร 193 ล้าน 156 ล้าน 110 ล้าน 142 ล้าน กำไรไตรมาสแรก 40 ล้าน นะครับ หนี้สินรวม 751 ล้าน สินทรัพย์รวม 2,237 ก็กำไรก็ทรงๆครับ กำไรทรงๆนะ ดีอ่ะ ก็ยังดีแหละ ถูกไหม ดีกว่าติดลบแล้วกัน LE9 ครับ ปันผลก็ดีนะครับ ปันผลก็ดีนะ แต่ปัญหาคือกราฟจะรอผมไหมนั่นเองนะครับ ขอดูปันผลก่อนนะครับ สิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้นครับ ไหนดูซิ ปันผลปีละ 2 ครั้งนะ ใช่ไหม ปี 18 2 ครั้ง 19 2 ครั้ง 20 2 ครั้ง 21 ก็น่าจะ 2 ครั้งนะครับ ไปดูกราฟดิเขารอผมไหม ดูกราฟ LPH ครับ โรงพยาบาลลาดพร้าวนะ ราคาปัจจุบัน 5 บาท 45 ตังค์ ราคาเส้น 200 วัน 4 บาท 84 มุมมองเป็นขึ้นถูกไหม ขึ้นไหม ถูกไหม อันนี้ลงถูกปะนะครับ ภาพใหญ่ LPH นี่เป็นไง มาทฤษฎีซื้อถูกขายแพงก่อน วันอื่นได้ไหม ได้ครับ ได้ครับ เดี๋ยววันธรรมดาก็จะจัดอยู่นะครับ ใจเย็นๆนะครับ ใช่ไหม แบบนี้ถูกไหม ถูกไหม ซื้อถูกขายแพงไง ทฤษฎีไง ถูกไหมนะครับ อ่ะ โอเค ดอยสูงสุด 11 บาท เป๊ะๆนะครับ ปรับฐานเตี้ยสุด 2 บาท 80 ตังค์ อ้าว ตีเส้นเทนเส้นกดมา ช่วงนี้ในกลุ่มเขากำลัง ตีกันนัวเนียเลยนะครับ อ่ะเส้นเดียวก็ได้ครับนะครับ ปรับเป็น day ย่อ จัดทรงเส้นก่อน นี่ เส้นเทนเส้นกดบอกว่าถ้าขึ้นเนี่ย จะอยู่ประมาณ 5.50 บาทขึ้นไปถูกไหม นะครับ แต่เส้น200วันบอกว่าเฮ้ยต้นเทรนเขาอยู่ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ตั้งแต่ 4.50 บาทแล้ว 4.70 บาทแล้วนะครับ กำลังไป step 2นะ step 2นะ ต้นเทนจ๋าของ LPH โรงพยาบาลลาดพร้าวอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะอยู่โซนนี้อยู่โซนประมาณ 4-5 บาท 4-5 บาทนะ 4-5 บาทก็ยังไปไม่ไกลนะครับยังไปไม่ไกลนะครับ โอเคนะตอนนี้เขากำลังขึ้นไปอีกกรอบหนึ่งอีกกรอบหนึ่งนะครับอีกกรอบหนึ่งนะครับ ดูก็จะย่ออยู่นะเดี๋ยวผมขยายดูหน่อยนะครับผมลบเส้นก่อนนะ รู้แล้วนะต้นเทรนตรงไหนนะครับ ตอนนี้เขาทำกรอบแบบนี้อยู่ครับ คือ สูงสุดคือตรงนี้5.65 บาท ตังค์ กรอบพักฐานประมาณ 4.80 บาทไหม หาก่อน มาประมาณ5บาทละกันเพราะตะกี้มัน5บาทเนาะถูกปะ กรอบของเขาเนี่ยครับเห็นไหม กรอบเท่าไหร่เดี๋ยวผมดูก่อน ประมาณนี้ใช้เลขกลมๆก็ได้ครับใช้เลขกลมๆก็ได้ถูกไหม ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่ระหว่าง5บาทกับ565ดูแบบนี้ก่อนโอ้โหพูดแป๊บเดียวย่อเลยตกใจหมดนะครับ533อ่ะ 5.33สรุปแบบนี้ก่อนครับ LPH นะ ถ้าไม่หลุด 5.33 มุมมองการสะสมจะเป็น 5.33 ถึง 56 565 ถูกไหม แต่ถ้าย่อครับหลุด 533 มาก็มุมมองการสะสมจะเป็นใต้5บาท33ตังค์ถึง 5 บาท นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ ถ้าเบรก5บาท65ตังค์จะได้ไปไหนเนาะดูย่อก่อน อ๋อเขากำลังสู้แนวต้านนี้อยู่ครับ นี่แนวต้านนี้อยู่ แต่มันก็เป็นแนวนอนเหมือนกันตรงเนี้ยเห็นไหม เห็นไหมมันก็อาจจะผ่านยากนิดนึงนะครับ มา ผ่าน565ได้ก็เจอกัน590 590นะครับ แท่งเทียนแนวนอนเยอะจังนะครับ ผ่านไปก็จะชนแล้วย่อก่อนนะพวกนี้นะ งั้นเราก็ตีแนวต้านไปเรื่อยก่อนแล้วกันนะครับ งบก็ดีนะครับแต่แค่เราไม่ทันต้นเทรนเท่านั้นเองนะครับแล้วเขายังไม่ย่อเลยนะครับ คนยิ่งที่แบบว่าซึมซับการเทรด เขาเรียกแบบว่าอะไรนะมุมมองการว่าเข้าหุ้นตอนย่อในหุ้นขาขึ้นเนี่ย ยิ่งจะไม่เข้าตอนหุ้นที่แบบว่า อยู่หางเอ็นแล้วนะครับก็จะไม่เอากันนะครับก็จะรอย่อก่อนนะครับไม่ย่อก็ไปหาตัวอื่นอะไรเงี้ยครับ นะครับต้นเทรนมีเยอะแยะไปนะครับ ผ่าน7บาทกว่าไปได้ก็เจอตรงนี้ก่อน ประมาณนี้เกือบ7บาท8ครับ7บาท7ไหมนะครับ ไล่กันไปครับ แนวรับแนวต้านคุณอาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ต่อไปถ้าคุณอยู่กับมันนานๆนะครับ คุณจะชินไปเองว่าตรงเนี้ย มันใช้เป็นแนวรับแนวต้านได้นะประมาณนี้นะครับ แนวรับแนวต้านเราไม่เท่ากันครับยิ่งคนดูใน time frame คนละ time frame เนี่ยโอ้โหคนละเรื่องเลยครับ นะครับ ผมก็จะแบบฝึกที่เขาเรียนกันเรื่องนี้ก็จะแบบบ่อยหน่อยนะครับถามบ่อยหน่อยนะครับเพื่อฝึกไปในตัวด้วยเนาะนะครับ เพราะจริงๆแล้วมันเป็นการเทคกำไรของคุณกับเป็นจุดคัดของคุณไง นะครับคุณก็ต้อง ช่วยๆกันหน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้สูงสุด11บาท นะครับ แต่ยอดแค่10บาทนี่ก็แย่แล้วนะครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้นะ เนี่ยโซนเนี้ย โซน9บาท10บาทก็ผ่านยากแล้วนะครับผมตีไว้เฉยๆนะครับผมเห็นว่ามันเป็นโรงพยาบาล นะครับ มันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ต่อไปก็มาตอนนี้ตลาดเปิดอยู่นะครับ ตีแนวรับแนวต้านใกล้สุดก่อนแนวรับใกล้สุดก็จะเป็น โลวันนี้เลยไหม โลของแท่งเมื่อวานดีกว่านะครับ5บาท40หลุดนี่ย่อแน่นอนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น แนวต้านด้วยเหมือนกันนะเนี่ย มีน่าเห็นวันนี้ยังย่ออยู่นะวันนี้ยังย่อตอนนี้กี่โมงแล้ว 11:35 นะครับ แนวรับถัดไปจาก5บาท33ก็จะเป็น5บาท25ครับ และ 5 บาท 15แล้วกันนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะ สรุปแผน LPH ครับโรงพยาบาลลาดพร้าวครับแนวรับแรก5บาท40แนวรับถัดมา5บาท3 5บาท25 5บาท15ครับแนวรับหลังพิงฝาอยู่5บาท เขารีบไปไหน <laughs> นะครับ แนวต้านแรก5บาท5ครับและ5บาท65เนี่ย2แนวต้านเนี้ยถ้าผ่านได้เนี่ยโหวิ่งดีเลยนะครับนะครับงบก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรด้วยนะครับ เจอกันก็ประมาณ6บาทก่อนนะครับ6บาทกลางๆแล้วก็7บาทนะครับแต่ถ้าเกิดคุณขึ้นจาก7บาทไปแล้วเนี่ยโห ด่านใหญ่เลย ด่านใหญ่เลยครับเนี่ยช่วงนี้ด่านใหญ่ ด่านใหญ่นะขึ้นไปเนี่ย ด่านใหญ่แต่ผมคิดว่าธีมโรงพยาบาลมานะครับธีมโรงพยาบาลมานะครับ แผนประมาณนี้ครับ LPH คำถาม เทรด Pattern N ได้ไหม LPH เนี่ยตอนนี้หมายถึงตอนนี้ราคาตอนนี้เทรด Pattern N ได้ไหม เงี้ยสรุปแผนผ่านไปแล้วนะรู้แล้วนะแนวรับเท่าไหร่แนวรับเท่าไหร่นะแนวต้านเท่าไหร่นะผ่านตรงนี้ไปไหนต่อนะย่อมารับตรงไหนนะครับ คุยเรื่อง Pattern N ก่อน ที่ผมเอาตัวนี้มาคือผมอธิบายการเข้า Pattern N ไปแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้อธิบายว่าเฮ้ย แล้วตัวไหนล่ะ ที่เราจะเทรด Pattern N แล้วมันไม่น่าใช่ ไม่น่าจะเป็นจุดเข้าตรงนั้น ไม่น่าจะเป็นจุดเข้าตรงนั้นนะอ่ะโอเค คุณอ่านแบบนี้ก่อน อ่าน N ก่อนอ่ะ N N นะครับ นี่นะ buy sell ถูกไหม buy sell ถูกไหม อ่านแบบนี้ก่อนนะครับ ราคาปัจจุบันตอนนี้ มันอยู่จุดเข้าแล้วอยู่จุดออก มันอยู่จุดเข้าแล้วอยู่จุดขายเอางี้ก่อน คนที่จะเทรด Pattern N นะครับถ้ามันอยู่จุดขายมันก็ไม่ใช่จุดเข้าปะ ถูกไหมอันนี้อธิบายให้ฟังก่อนนะครับถ้าเกิดเราเห็นหุ้นที่มันอยู่แนวต้านอ่ะ คุณก็ไปหาหุ้นแนวรับดิถูกปะไม่ใช่นะครับคุณต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะคุณต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับถึงแม้มันจะไปได้อีกแต่มันก็ upside มันน้อยนะครับหมายถึงการเก็งกำไรนะครับอ่ะ อ่านแนวต้านก่อน565เนาะ ถูกไหมสูงสุดแล้วเนี่ย นะครับแนวรับอ่ะ คุณอ่านตรงไหน เอาเป็นตรงนี้อ่ะ5บาทเหมือนกัน นะครับครึ่งหนึ่งเท่าไหร่533อ่ะตีไว้ เห็นไหม คือมันอยู่โซนบนน่ะ มันอยู่โซนหาง คุณงงไหมเอาใหม่นะ การหา Pattern N นะครับตัวนี้ถามว่าได้หมดไหมภาพใหญ่ได้เลยทฤษฎีซื้อถูกขายแพงตอนนี้ยังถูกใช่ 2 ภาพ day ขาขึ้นไหมขึ้น ขึ้นนะ 2 3มันแนวรับไหมไม่ใช่ มันแนวต้าน ถูกไหม จบเลย ถามว่าคุณเทรด Pattern N LPH ตอนนี้ได้ไหมไม่ได้ เพราะว่า upside มันน้อยแล้วครับคือตอนนี้ราคาปัจจุบัน 5.50 บาทใช่ไหมราคาแนวต้านมัน 5.65 บาทนี่มันคือจุดขายแล้ว ถูกไหม มันก็อยู่แถวนี้นี่แนวรับมันอยู่แถวนี้ถูกไหมอยู่แถว5บาทกับ5.20 บาทถูกปะ คุณเข้าใจเหมือนผมไหมเนี่ย แนวรับมันอยู่แถวนี้นี่จุดรับมันอยู่แถวนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ถูกไหม ยูเกมวิ่งกระจายโอ้ นี่ครับแนวต้านถูกไหม ถามแล้วอ้าวแล้วคุณเห็นแบบนี้เนี่ย คุณจะไปเทรด Pattern N เหรอไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะครับ Pattern N เนี่ยเขาจะมาวางแผนในแนวรับกันว่าจะรับเท่าไหร่ cut กี่เปอร์เซ็นต์ขายตรงไหนตรงกลางอยู่ตรงไหนครึ่งหนึ่งอยู่ตรงไหนถูกไหม นะครับคุณอธิบายแบบนี้ก่อนนะอธิบายให้เข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับการเทรด Pattern N เนี่ยเราจะเข้าหุ้นแถวแถวแนวรับ ที่เราตีไว้คือเส้นแดง เส้นเหลืองคือค่ากลางนะครับเส้นเขียวคือแนวต้านมันคือจุดขายถูกไหมคุณต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับแบบนี้เทรด Pattern N ไม่ได้นะครับเพราะมองดูแล้วเนี่ยมันจะย่อมากกว่า ถามอ้าวแล้วรู้ได้ไงว่าเราจะเทรด LPH ตอนไหน รอให้เขาหลุด5.33 บาทครับนั่นแหละใต้นั้นน่ะพอเขาปิดเขียวเมื่อไหร่อ่ะ ปิดเขียวเมื่อไหร่อ่ะแล้วคุณจะดูมันถึงแนวรับหรือยังแบ่งเข้าได้ไหมอ่ะอันนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งนะมันอีกเรื่องหนึ่งนะ ถูกไหมนะครับแต่ถามเนี้ยตอนเนี้ยไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่การเก็งกำไร Pattern N กับหุ้นตัวนี้นะครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ LPH ประมาณนี้ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ